หล่นเล่นรอบจัดอันดับโปรแกรมสาวไทยศึกวอลเล์บออนชิงแชมป์โลก2025ยู -19 ปีวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025รุ่นอายุไม่เกิน19ปีที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่2-13กร,รกฎาคม2568โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยต้องยุติเส้นทางในรอบ16ทีมหลังจากที่เป็นฝ่ายแพ้ให้กับโปแลนด์0-3เซต 17-25, 20-25และ23-25 ทำให้ต้องหล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับแทนซึ่งทัพลูกยางสาวไทยจะต้องพบกับไต้หวันในการจัดอันดับ9ถึง16และหากสามารถเอาชนะได้ก็จะผ่านเข้ารอบไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาร์เจนตินากับเยอรมนีในการจัดอันดับ9ถึง12ต่อไปโปรแกรมวอลเล์บอลชิงแชมป์โลกยูสิ 19, รอบจัดอันดับ9ถึง16วันศุกร์ที่11กรกฎาคม2568โครเอเชียพบเซอร์เบียบเบลเยียมพบเม็กซิโกไทยพบไต้หวันอาร์เจนตินาพบเยอรมนี